สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถอดบูชคันเกียร์นะครับผมตัวบูชคันเกียร์ตัวนี้ฮะตัวในนะครับผม สำหรับTeana J32 นะครับผมก็ขั้นแรกฮะ เราดึงไอ้ตัวนี้ออกก่อน ก็หาที่เราแบบสามารถสอดมือไว้ได้ดึงมันออกเนี่ยฮะ ดึงออกก่อนนะฮะถ้าไม่ดึงมันถอดไม่ออกฮะ ตรงนี้จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับผมดึงดีๆระวังกิ๊บหัก เนี่ยฮะ จะเป็นกิ๊บล็อกหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ดูตำแหน่งกิ๊บไว้ฮะได้ดึงถูก เวลาดึงอย่าไปดึงตรงกลางตรงนี้นะฮะด้านตรงนี้ให้ดึงหัวหรือดึงตรงนี้ เพราะว่าถ้าไปดึงตรงกลางเท่ากับเราดึงแรงกิ๊บล็อก3ตัว มันจะดึงยากฮะ แต่ถ้าเราดึงหัวอะไรเงี้ยมันจะออกง่ายเพราะมันเป็นจุดยึดตำแหน่งเดียว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ตัวนี้เกียร์มันบังเนาะ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ถ้ามือลื่นมันจะดึงยากนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะลักษณะจุดยึดเหมือนกัน ถ้าไม่ดึงมันจะยกตัวคอนโซลกลางออกมาไม่ได้นะฮะ คอนโซลกลางลักษณะการดึงก็เหมือนกันนะครับผมก็ พยายามหามุมเนี่ย ผมกลับกล้องปรับ โทษทีครับพูดไม่ชัดปรับกล้องนิดนึง เดี๋ยวถอดหัวเกียร์ก่อนหัวเกียร์ก็เหมือน ท่านสมาชิกหลายๆคนปลดลงไปฮะแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกตรงนี้ ก็หาอะไรงัด ชุดไขควงนะฮะผมแนะนำซื้ออย่างนี้ดีกว่า100 กว่าบาทเหมือนกัน รวมส่งแล้วประมาณ200มันครอบคลุมกว่านะฮะจะไปซื้อบัตรแจ torque ตัวเดียวมันก็100อ่ะแต่ว่ามันใช้ได้ไม่ครอบคลุมมันไม่มีพวกหัวไขควงอะไรอย่างเงี้ยฮะ สำหรับงานนี้นะเฉพาะงานนี้ ก็ ปากแบนฮะนี่ให้มันออกมา เนี่ยครับกิ๊บล็อกก็อย่าให้หายนะวางไว้ แล้วก็ ดึงระวังมันหลุด เยอะนะฮะเนี่ย ลักษณะนี้นะอันนี้ปากอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง มันจริงๆมันก็ไม่ยากแต่รายละเอียดมันเยอะฮะแล้วก็ ดึงเนี่ยดึงตรงนี้ก่อนนะฮะ ตัวอย่างที่ผมบอก หาจุดยึดกิ๊บแล้วก็ดึง เนี่ยอย่าไปดึงตรงกลางดึงตรงกลางมันจะออกยากนะครับผมพยายามดึงหัวท้าย แล้วก็จะมีสายไฟนะ ตรงนี้จะเห็นสายไฟไหมเดี๋ยวไปตรงนู้นแล้วกัน ลกหน่อยนะฮะ ก็ไม่ได้จัดรถไว้ก่อน แล้วก็ไม่ใช่รถผมด้วย รถคนอื่นเอามาถ่ายคลิปบ่อยๆมุมนี้เห็นนะ มีสายไฟสองเส้น เส้นเล็กเส้นเล็ก พูดไม่ชัดเลยวันนี้ น้ำลายเต็มปากไม่รู้เป็นโควิดป่ะ เส้นเล็ก จะได้ปลดง่ายหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมหา ตรงนี้มันมองไม่เห็นอ่ะ มันจะมีกิฟต์อยู่นะฮะ ตะกี้ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอมองแป๊บนึง อยู่ตรงนี้ปลายนิ้วโป้งผมเห็นไหมกดตรงนี้ฮะแล้วก็ดึงลงมา เส้นใหญ่ปลดยากหน่อยนะครับผม ในกล้องเห็นไหมเห็นอยู่นะ กดตรงนี้นะฮะ แรงผมกดไม่ไหวนะ แล้วก็ยกขึ้นมา ง่ายๆไม่ยาก ชุดไขควงที่ผมบอกซื้อติดรถไว้ก็ได้ฮะเผื่อมีปัญหาอย่างอื่นมันก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งไม่ต้องเรียกช่างนะฮะก็คือสมมุติเราไปใช่ไหมเราถอดไว้งี้เลย เวลาเกียร์มีปัญหาเราก็ถอดไว้งี้เลยแล้วเราก็ขับ ไปหาบูธ มันก็ยังพอไปได้อยู่นะฮะ ตัว น็อตเนอะมันจะมีทั้งสี่แฉกทั้งหัวทอร์กเนาะ เนี่ย จริงๆถ้ามีคนทำค่อนข้างละเอียดผมจะไม่ทำนะผมหาแล้วมันไม่มีตรงนี้ผมไม่เคยถอดนะฮะแต่ถอดไว้พร้อมกัน อะไรที่ อันเนี้ยหัวทอร์กมันค่อนข้างแน่นนะฮะถ้าคุณซื้อประแจ L มามันจะไม่ออกอันนี้ใช้ T20 นะ ตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมแน่นปึกเลย ผมต้องใช้ด้ามนี้ฮะนี่ คือถ้าแรงเยอะก็อาจจะออกนะฮะแต่ผมไม่มีแรง แรงไม่มี แรงไม่มียิ้มทั้งวัน ใช่หรือเปล่าแล้วก็ถอดแผ่น บังฝุ่นนะครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้หนึ่งรูนี้ ไม่ได้ถ่ายเข้าไปนะแต่จะอยู่ในรูนี้แหละ นี่เห็นไหมโหดังแปะ แทบแตกอะพลาสติกอะ ไม่รู้แน่นอะไรเยอะแยะ แล้วมันก็จะเป็นไขควงแฉกฮะเนี่ยถ้าเราซื้อชุด L มาใช่ไหมเราก็ต้องไปซื้อไขควงอีก ไอชุดนี้มันครบกว่านะครับผมลองทาบดูก่อนนะฮะ เนี่ยมันพอดีเฮ้ยแต่มันเหมือนจะยกขึ้นได้เลยอ่ะโอเค อีน็อตสองตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับมันยกได้เลย เนี่ยขาไว้งี้ก็ได้ แล้วเราก็มาดู ตรงไหนอีกวะ อ๋อมันอยู่ตรงนู้น นี่ของผมเรียบร้อยแล้วแตกไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ไม่รู้เหมือนกันทำพร้อมกันนะครับเนี่ยนี่ไปแล้ว ดีดีว่าได้ถอนเนี่ย หลุดไปแล้ว โอ้โหมุมนี้ผมจะทำไงให้เห็นด้วยเนี่ย หาที่วางกล้องมัน แป๊บนึงนะ โอเคมุมนี้ได้อยู่มั้ง เนี่ยของผมมัน แตกไปเรียบร้อยแล้ว ดีนะที่แบบ ได้แกะออกมา ถ้าไปหลุดกลางทางนี่งานงอกนะครับผม ผม ซื้อมาแบบนี้เนาะ ผมเห็นราคาพลาสติกแล้วผมตัดใจซื้อไม่ลงจริงๆแต่เป็นพลาสติกดีกว่านะครับผม ดีกว่าจริงเพราะว่าพลาสติกอ่ะ มันจะแตกเห็นไหมเวลามีปัญหาเงี้ยมันจะแตก ก็นี่ผมซื้อเป็นบูทองหลวงมาเนอะ ก็ลองก่อนฮะลองทาบดูก่อนใส่ได้ไหมไม่รู้ โอเคใส่ได้แหละ นี่นะครับผม โอเคใส่ได้นะเดี๋ยวเอาออกมาทาจาระบีก่อน เราก็ ต้องทาจาระบีนะฮะถ้าเป็นโลหะกับโลหะห้ามใส่เข้าไปเลย ถ้าแบบชั่วคราวแก้ขาดใส่ไปก่อนได้แต่ว่าถ้าจริงจังทาจาระบีสักหน่อยนึง ก่อนที่จะทาจาระบีนะครับ ทำการยัดผ้าเข้าไปก่อน เผื่อมันร่วงนะ ถ้ามันร่วงนี่ จะงานงอกนะครับผม ยัดเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนมองไม่เห็นเลย เราก็ลองผ้าอย่างนี้นะครับผม ประมาณเอาฮะว่าไม่ให้มันตกลงไปในร่อง เพราะถ้ามันตกลงไปนี่งานงอกแน่นอน ผมก็ใช้จาระบีที่พอหาได้เนี่ยนะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้มันเป็นจาระบีเถอะ เนี่ย ใส่ให้ดูไม่ได้อ่ะเนี่ยจาระบีนะครับผม เดี๋ยวผมทาจาระบีก่อนเนาะ หลังจากทาจาระบีแล้วนะฮะมือก็จะเปื้อนๆนิดนึง อันนี้ก็แข็งเหลือเกิน จริงๆลักษณะคล้ายๆเกียร์ Honda ฮะ เกียร์ Honda ผมก็ขาดมาแล้วนะดีไม่ไปขาดบนเขา ดีว่าขาดแถวบ้าน ทำการใส่บูทเข้าไปนะครับผม นี่ฮะ เอาด้านเนี่ยด้านฐานเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวด้านหัวมันจะมี paper นะฮะ หรือว่าเราจะเอาด้านหัวออกมา ใส่อย่างนี้แหละ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็น e-clip นะครับผมเนี่ย ยัดลงไป มันจะใส่ค่อนข้างยากหน่อยฮะ คิดว่านะ คลิป ผมจะตัดตีไหมเนี่ยตรงเนี้ย คือมันมีกล้องขวางผมอยู่มันก็จะยากนิดนึง มองไม่เห็น หลังจากปั้มกับ e-clip อยู่สักพักนะฮะ เข้าไปแล้ว อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ก็ทาจาระบีหน่อยเดี๋ยว อันนี้น้อยไปนิดนึงเดี๋ยวผมปะเพิ่มนิดนึง ชัวร์เอาชัวร์ๆนะครับผมเพราะว่า มันตำแหน่งอ่ะมันโดนเสียดสีตลอดเนอะจาระบีมันก็เหมือนแบบ แผ่นรองอะฮะที่แบบว่าให้เสียดสีกับจาระบีก่อนที่จะมาโดนกับ ตัวชิ้นงานเนอะ ใครเป็นช่างก็น่าจะรู้อยู่แล้วทีนี้ เวลาประกอบคืนนะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะ ถอดออกมาไงก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละก็เอา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูกับผมอย่างเงี้ยแหละวุ่นวายหน่อยไม่ได้เตรียมเอาไว้ถ่าย ก็ไอ้นี่นะ เนี่ย RC เนี่ยรถกระป๋องหรือเปล่ารถบังคับหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ <laughs> ใส่เข้าไปนะให้มันตรง แต่รู้ได้ไงว่ามันตรง มันมีบาร์กบอกอยู่นะฮะเนี่ย ตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวผมให้เห็นนิดนึงนี่ รูนี้นี่เห็นไหมรูเนี่ยมันจะมีเดือยเนี่ยมีเดือยเห็นไหมให้มันตรงรู มันก็จะตรงที่เดิมของมัน ในกล้องมันมองไม่เห็นอะแต่ว่าเดี๋ยว แต่ผมมองเห็น เนี่ย นี่นะ ดูนี้รูตรงนี้ก็ต้องมีรูโผล่มาทีนี้ยึดน็อต มุมนี้เนาะไม่เห็นไม่เป็นไรหรอก เหมือนเดิมนะครับหัว ที่20หัวที่20ผมหายไปไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอแล้ว หาก่อน ก็ ไอ้ตรงนี้นะฮะถ้าใครที่แบบว่า มันไม่ติดใช่ไหมมันร่วงอย่างนี้ใช่ไหม นี่เลยครับ เอาหัวเนี่ยไปจุ่มจาระบีนิดนึง มันจะ ไม่ร่วง เห็นไหมใส่ไขควงก่อน มันจะร่วงยากกว่า มันจะมีเวลาให้เรานิดนึง ก็ร่วงอยู่ฮะแต่ร่วงยาก เนี่ยมันก็จะขันง่ายกว่า ผมจะตัดดีไม่ช่วงขันเนี่ย ผมก็ไขเอาพอตึงมือไม่ต้องเอาแน่นขนาดเอา ก๊อกแก๊กไปย้ำนะฮะโอเค ตึงมือพอเพราะว่ามันไม่ได้ยึดอะไรมาก ส่วนเรื่องไอ้อะไรนะ ตัว e-clip เดี๋ยวผมลงให้นะฮะว่าผมซื้อที่ไหน ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านเขานะ แต่ว่าถ้าหาเป็นพลาสติกได้ก็จะดีนะครับผมแต่ผมเห็นราคาพลาสติกแล้วผมซื้ออย่างนี้ดีกว่า มันแพงอะเอาง่ายๆ ตัวจริงๆไม่น่าจะกี่บาท เหมือนที่เราแบบว่า อีบูทคันเกียร์อีบูทเบรกอะทำไมเอ้ยไอตัว เบรกอะทำไมเราไปซื้อของ Honda ใส่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะฮะ ไซส์เท่ากันนะครับผมบางที Honda มันหาง่ายกว่ายัดเข้าไปปกติครับใส่สาย ถอดสายมาไงก็ใส่เนอะฝั่งนี้ น่าจะเห็นไหม นี่สายสองเส้นก็ใส่ไปเหมือนเดิม ให้มันดังแก๊บดังแก๊บนะฮะ แล้วก็ อย่าดันเข้าไปเอียงๆอ่ะเดี๋ยวพินมันล้ม พินล้มแล้วก็สวยอีกต้องมานั่งดัดพินอีก เฮ้ยผมลืมใส่นี่เดี๋ยวก็ นั่นพูดมากลืมจริงๆด้วย เดี๋ยว ใส่แผ่นกันฝุ่นก่อน โอ้ยไม่น่า ขี้โม้เลย ขี้โม้แล้วก็ลืม อ่ะ แผ่นกันฝุ่นนะฮะถ้าใครใส่ยากนะครับผมก็ กดตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นตำแหน่งชิปเกียร์ในกล้องเห็นไหมแบบ ก็วุ่นวายมากเนี่ยรูเนี้ยแล้วก็กดหัวเกียร์มันจะเลื่อนได้นะครับผม ใส่มาตรงกลางนิดนึงมันได้ใส่ง่ายๆแล้วก็มันจะมีรูสอดลงไปนะฮะ ข้างหน้าข้างหลัง นี่แบบนี้ ใส่ให้มันอยู่เห็นไหมเนี่ยลักษณะนี้ แดดเริ่มมาเดี๋ยวผมรีบทำให้เสร็จดีกว่าร้อน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิม ตะกี้คือลืม ชุดไขควงนะฮะซื้อติดรถไว้หน้าตาอย่างนั้นน่ะครบชุดใช้ได้ ดีด้วย ต้องบอกว่าใช้ได้ดี แล้วเราก็ค่อยๆกดมันลงล็อก อันไหนถอดออกมาก็ใส่คืนนะครับผม นี่ อันนี้นะฮะใส่ดีๆระวังมันแตกนะ ไม่รู้ตัวกี่ตังเนี่ย เนี่ย อย่า ให้มันลงล็อกก่อนนะฮะ มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ เดี๋ยวให้ถอดให้ดูก่อนเนี่ยมันมีเขี้ยวตรงนี้ ตรงเนี้ยที่นิ้วผมเนี่ยกับตรงนี้นะฮะก็พยายาม ดูให้มันลงร่องดีๆอย่าไปฝืนมันมากเดี๋ยวมันแตก เนี่ยมุมที่เรามองเห็นนะเราก็ค่อยๆยัดเข้าไป ดูว่ามันลงแล้วก็ยัด ถ้ามันไม่ลงก็อย่าไปยัดมัน เอาข้างบนเข้าก่อนนะข้างบนมันเข้ายาก เข้ายากกว่า เสียงมันเหมือนจะแตกแต่มันไม่แตก <laughs> ก็อีกฝั่งนึงเหมือนกัน ไหนวะ อ้าวหรือหาย หายเลยอยู่นี่อยู่นี่เจอละเจอละ พุบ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  ถอดมาไงใส่อย่างนั้นนะฮะ อันนี้เหมือนกันนะครับผมระวังเหมือนกันมันเป็นตัวนี้เหมือนกัน นะเรียบร้อยทีนี้มาใส่หัวเกียร์ หัวเกียร์หัวเกียร์ ไหนวะ ผมถอดมาแล้วผมเป็นคนอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก็บ อย่าทำนิสัยเหมือนผมนะไม่ค่อยดีหาไม่เจอ ก็มันจะมีสีฟ้าๆอันนึงนะ นี่สีฟ้าใส่ลงไปก่อน เอาด้านที่มีรูอ่ะให้มันใส่อย่างนี้นะฮะ นี่ มันจะลงได้ถ้าใส่อย่างนี้มันจะลงไม่ได้นี่ เห็นไหม มันจะบังคับมาทางนี้นะ แล้วก็ เอา เขาเรียกอะไรวะ ปอกเนี่ยด้านที่มีเดือยไว้ข้างหน้า ที่มีเดือยไว้ข้างหน้า จะใส่ลงไปพร้อมกันก็ได้แล้วจะประกอบ เอา ชิบหายแล้ว พูดมากด้วยอย่างเงี้ย เบื่อด้วยเบาะไฟฟ้าต้องไขกุญแจก่อนถึงจะขยับได้ ใส่เข้าไป มันจะดังกึ๊บดังกึ๊บ เราก็ขยับไอ้ตัวรองให้มันตรงด้วยเนาะ บางทีไม่ตรงนะครับผม นี่ถ้า ใส่พอดีอ่ะมันจะกดตรงนี้ได้นะถ้าใส่ลงล็อกอ่ะมันจะกดตรงนี้ได้เนี่ย ถ้าใส่ไม่ลงมันกดไม่ได้แล้วมันก็ดังกึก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 ด้วย พอใส่ไปแล้วนะ ผมก็ กล้องมันก็ไม่ เป็นใจกับผมเลยว่ะ โอ้ย ไอตัวคลิปนะฮะ ดูดีๆนะว่ามันลงหรือเปล่า เดี๋ยว มือเดียวไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวปิดประตูก่อนแสงเข้าผมมองไม่เห็นจอเลย เล็กเห็นไหมใส่ร่องเล็กนะ เนี่ย ใส่ร่องเล็กนะ อย่างนี้ โอเคนะ แล้วก็ปิด เรียบร้อยก็ เดี๋ยวเรามา สตาร์ทรถกัน โอเคแค่ได้ลองดึงดู โอ้ย ลำบากลำบนชีวิต เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกัน สตาร์ทรถใช้ได้ไหม รู้แล้ว เหยียบเบรกสตาร์ทรถ โอเค นี่นะฮะ
Zelensky has asked repeatedly to meet President Putin.
เรา เดินเกียร์ดู
I remember before this began when
ใช้ได้ไหม ปุ๊บ
one world leader after another was speaking to President Putin.
ใช้ได้
President Zelensky says, "Why are you not talking to me?" He says, even if there is a 1% chance of ending this war, I will take it.
ใช้ได้ทุกเกียร์ โอเค ผมก็
But we hear from the Turkish and the Israeli mediators, the time is not right.
ขอ เรียกว่า อะไรเดี๋ยวลอง
And that is the message that we also hear
ที่จุด บุหรี่ก่อน ว่ามีไฟไหม
from Russia.
นี่นะ
The Ukrainian government says a further 8,000 people were evacuated from five zones on Monday.
ลองเสียบ ดู ใช้ได้ไฟติด โอเคก็
The Prime Minister says this included another 3,000 people
คลิปนี้ก็ ขอ ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
from the besieged city of Mariupol.
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
International.